และคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็น Pajero Sport รุ่นท็อปขับ4สีแดงแต่งสวยๆครับ มาดูกันดีกว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอจะทราบสเปคของรุ่น Pajero อยู่แล้วว่าเขาเจ๋งเขาเท่และเขาปลอดภัยขนาดไหน แต่วันนี้ขอพาชมความสวยที่ได้เนรมิตให้กับรถคันนี้ดีกว่าครับผม ขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ รถสีแดงสวยๆเด่นๆขนาดนี้ตัวอักษรนี่ต้องเป็นสีเงินโครเมียมมาอยู่แล้วนะครับ ถัดมาตัว C เป็นโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ แต่สิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปก็คือนี่ครับอายไลเนอร์ครับมีการใส่ที่ครอบไฟหน้า ครอบไฟตัดหมอก และจบด้วยชุดแต่ง Sport Rider ยอดฮิตของเรานะในชุดแต่งรุ่นนี้นะครับ โดยปกติแล้วตรงนี้เขาจะเป็นสีดำด้าน แต่เราต้องเนรมิตให้เป็นสีดำเงา เพราะว่าจะได้เข้ากับกระจังหน้า จะทำให้รถคันนี้ดูหรูหราและดูพรีเมียมยิ่งขึ้นด้วย และสำหรับด้านข้างของรถคันนี้นะครับ ต้องมาอยู่แล้วกับคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะครับผมนี่อ่ะ3นิ้ว 3 นิ้วไงไม่4อ่ะขนาด 3 นิ้วครับผมคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะครับไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับดูพอดีครับและทำให้รถดู slim และดู smart ยิ่งขึ้นด้วย และสำหรับถัดจากคิ้วล้อครับก็ต้องเจอกาบข้างอันนี้เลย นี่คือกาบกันกระแทกด้านข้างนะครับมีการเล่นเส้นสีดำแบบนี้ตัดกับสีบรอนซ์เพื่อให้เข้ากับโครเมียมและเข้ากับบันไดเขาด้วย ถัดจากเรื่องของแต่งสวยแล้วครับรองเท้าต้องพรีเมียมด้วยใช่ไหมครับคันนี้เลยครับแม็กแวมไพร์นะครับเป็นสีดำ ตัดด้วยสีโครเมียมหรือสีเงินแบบนี้นะครับก็จะทำให้ match กับชุดแต่งทั้งด้านหน้าและด้านข้างด้วยที่สำคัญนะคันนี้เป็นล้อขอบ 20 ยาง all terrain นะครับหรือยาง AT นะครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับถนนคอนกรีตวิ่งได้สบายถนนลูกรังยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยในชุดแต่งด้านท้ายของรถคันนี้นะครับเป็นชุดแต่ง Sport Rider Generation 2 นะครับด้านท้ายเป็นตัว C สีเงินแบบนี้ดูหรูหราดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับเห็นแถบไฟท้ายซ้ายขวานี้ไหมครับนี่คือไฟเบรกดวงที่ 4 และดวงที่ 5 นะครับก็จะทำให้การเบรกในครั้งนี้ส่องสว่างจ้าไปถึงรถคันข้างหลังเลยนะครับนอกจากชุดแต่งแล้วนะครับเรายังมีที่ครอบไฟท้ายแบบนี้ครับที่เพิ่มความคมให้กับไฟท้ายของเราด้วยมีการเปลี่ยนคาดท้ายแบบนี้เป็น Pajero Sport แบบมีไฟด้วยนะครับและสุดท้ายมีการกระแทกแบบนี้ที่เป็นสีแดงจะได้เข้ากับตัวรถคันนี้ด้วยนั่นเองขึ้นชื่อว่าเป็นรถครอบครัวนะครับถ้าเรานั่งกันครบ7คนของทำยังไงครับทีนี้ไม่ต้องห่วงครับคันนี้นี่ติดตั้ง rack หลังคา Carry Boy ให้เรียบร้อยนี่คือ rack หลังคา Carry Boy ของแท้นะครับขนาด 1.6 เมตรสามารถรับน้ำหนักได้อีก 60 กิโลเลยนะครับดังนั้นของหรือสัมภาระทั้งหมดเราสามารถวางด้านบนและผมยังมีตาข่ายแถมให้ด้วยเอาไว้รัดของของจะได้ไม่ปลิวไปไหน เป็นไงครับกับรถ Pajero Sport คันนี้นะครับนอกจากความสวยที่เราแต่งให้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันหรือ rack หลังคาทำให้รถดูเท่แล้วใช่ไหมครับเจ้าตัว rack เนี่ยยังมีประโยชน์ในการบรรทุกของอีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจรถ Pajero Sport นะครับแต่งหล่อๆเท่ๆดูสวยและมีประโยชน์แบบนี้นึกถึงพวกเรานะครับมิตซู JMC นะครับพวกเราพร้อมที่จะเนรมิตรถเจ๋งๆแบบนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิวก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ